เจลลี่หมีโคตรยักษ์ ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Creative and Prop หนึ่งตำแหน่ง ขอคนที่มีความสร้างสรรค์ไอเดียกระชุดกระชากรักสายงานนี้จริงๆ และตำแหน่งที่ สอง ตากล้อง ขอเป็นผู้หญิงสามารถกำกับมุมภาพได้ ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็นอึดถึกทนลุยไปด้วยกันทุกที่ เงินเดือนสตาร์ท สองหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่น ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajummajob at gmail dot com แล้วมาเป็นทีมงานกับ Oppa Studio กันนะคะ เย้หมุนกัน อาจุมม่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำเมนูยอดฮิต เจลลี่หมีสไป บอกเลยนะคะทุกคนว่าเมนูนี้ฮิตมาก แล้วก็เป็นไวรัลนะคะที่ต่างประเทศเลยแล้วนี่คืออะไรเนี่ย เป็นอะไร อยู่ดีก็เห็นตรงเอ็มมาเขาบอกว่าเจลลี่ที่จะใช้ในการทำเจลลี่หมีสไปซ์นะคะ ทุกคนจะต้องเป็นเจลลี่หมีนะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะทุกคน แต่ว่าอาจุมม่าทำทั้งทีแล้วก็ คงจะไม่ใช่เจลลี่หมีธรรมดา เราจะทำเจลลี่หมีโคตรยักษ์เดี๋ยวเอาไปซื้อหมียักษ์ก่อน หมียักษ์ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าหมียักษ์แช่สไปซ์แล้วก็มันจะออกมาเป็นยังไง หมียักษ์เด้งดึง เด้งดึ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 ง เราจะเอาหมียักษ์ไปดองสไปซ์พี่วันนี้เขาแปลกๆไหม
เขาบอกอะไรแกไปกินอะไรมาบ้าง
เขาก็ว่างั้นแหละทำไมเขารู้สึก ดีดดีด
ตัวมันตัวไหนมา
ไม่รู้ ใส่หมีลงไปในโหล เริ่มไม่ไหวละเริ่มเครียดกับตัวเอง ใส่หมีลงไปในโหลเลยทุกคน ให้น้องนอนอยู่ในโหล เทสไปซ์ลงไปในหมี แค่นี้เองเหรอ ง่ายจังเนาะ ไปอ่ะ เฮ้ย ลืม พี่เขาลืมซื้อ
นี่อะไร
สไปซ์
อ้าว
ได้น้ำมาแล้วเยอะมากได้เมื่อไหร่สีเลย เราจะทำเจลลี่สีรุ้งนะคะทุกคน เราจะไม่ทำสีเดียวแต่เราจะทำเจ็ดสี เฮ้ยแต่มันมีแค่ มีหกสีเองอะเพราะว่ามันคงไม่มีสีชมพูอะไรอย่างงี้ปะไม่เป็นไรค่ะ เริ่มแรกกับสไปซ์เลย ว้าวซ่ามาก ซ่ามาก ว้าว หัวน้องไม่จมอ่ะเดี๋ยวเราผลักหัวน้องลงไปในน้ำก่อนนะ อุ้ยฮะ
หัวผักหัวน้อง
ผมเป็นน้องมี่เหรอ
เออ
เฮ้ยเขินด้วยอ่ะอะไรอะคะ เขินเขินเขินเรียกเขาว่าน้องไม่ได้เลย พี่ทัศน์ ผักหมีจ จมน้ำ อุ้ยเอาให้จมให้หมดเลยทุกคน ตอนนี้นะคะหมีก็คือแบบว่านอนในน้ำแบบนี้เลยนะ แช่ไว้เลย เราก็จะทำกับทุกหมีเลยทุกคน แต่ว่าเราคนอื่นเขาใช้น้ำสไปซ์กันอย่างเดียว เราจะใช้น้ำเท่าที่หาได้เลยค่ะ อันต่อมาหมีม่วง เราจะแช่ในน้ำม่วง แค่จมก็พอ น้ำแดง น้ำเขียว น้ำฟ้า
อืมสีสวยมาก
น้ำส้ม แช่ไว้ตู้เย็นหนึ่งวัน แล้วมาดูกันว่าหมีเราจะเป็นยังไง หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปแช่ฟรีซกันต่อค่ะทุกคน ก็คือน่าจะต้องเป็นหิวดึกแล้วล่ะ ตอนคืนน่าจะอยากกินขนมพอดี ผ่านไปแล้วแปดชั่วโมงค่ะทุกคน เราจะทำการย้ายจากตู้เย็นธรรมดาไปฟรีซ เอาแล้วน้ำมันก็จะแข็งไปด้วยดิ
ต้องเอาน้ำออกพี่
อ้าว โอเค เดี๋ยวเราเอาน้ำออกก่อนเกือบแล้ว
เกือบไปแล้ว
เกือบไม่ได้กิน น้ำแดง หมีดูแดงไปหมดเลยเนาะ เหมือนมันอมน้ำแดงไปอ่ะ
ใช่พี่
หมีแบบตัวใสแล้วก็ดูแบบบวมขึ้นตัวใหญ่ขึ้นนะ ขอชิมหน่อยดิ จะอร่อยกว่าเดิมปะแปลกมาก มันเหมือนเยลลี่แบบน้ำๆอ่ะ ไม่มีความเหนียวแล้วอ่ะ เหนียวแค่ตรงกลาง ตัวบวมมากเลย
งึงงึงงักงักมันเป็ดงึงงึงงักงัก
สีเขียว อันนี้ชัดมาก เอาออกที่สีเลย ไปมาแล้ว ล่วงไปแล้วอ่ะ เสียดายอ่ะ ยังมีอีกหลายตัว อึ๊บ มียา อุ้ย หัวขาดอ่ะ เหมือนหัวจะขาดเลยอ่ะ เทน้ำออกก็ได้วะ เนี่ยเหมือนหัวกับตัวมันมันไม่เชื่อมแล้วอ่ะ ใช่ปะ
ใช่
เมื่อกี้มีน้องกระดกหัวขึ้นมา ตื่นแล้ว มันจะขาดไหมอ่ะ ตักเป็นน้ำซุปแล้วกัน อันนี้ต้องค่อยๆนะทุกคน เพราะว่าหมียักษ์มันแบบบอบบางเกินอ่ะ ไม่เหนียว ทำยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย โอ มาแล้วตัวบวมเลยทุกคนใหญ่กว่าเดิมเยอะมากเป็นวุ้นแบบไม่ใช่วุ้นนุ่มเหนียวเหนียวแล้วอ่ะเป็นวุ้นแบบนุ่มๆอ่ะแค่โดนนิดเดียวมันจะขาดแล้วอ่ะทุกคนสำเร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่นะคะในช่องฟรีซหนึ่งคืนแล้วมาดูกันว่าอีกหนึ่งคืนเราจะได้กินหรือไม่หมียักษ์ต้องรอด มดต้องขึ้นตู้เย็น
ขึ้นพื้นอะไรอะพี่
หวานมากเดี๋ยวนะ เอาไงดี ตู้เย็นเปิดได้แค่นี้หรอ เจอกันพรุ่งนี้นะ อืม
ตกก่อนไปด้วย
ผ่านไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสียงเขาแหลมขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขนาดทำตาปี
ตีหูเลย
เป็นคนเสียงสูงไปหน่อย มา มาลองกินกัน อันนี้คือหมี่ยักษ์ของเราตอนนี้เหมือนขึ้นลาเลยทุกคน มันอร่อยจริงๆใช่ไหม
มันอร่อยมากพี่
โอเค มาลองกินตัวเล็กกัน มันหนึบหนึบว่ะทุกคนข้างในข้างนอกเหมือนกินแบบไอศครีมน้ำแข็งเลย
ซื้อมาเหรอ
ทำเอง ลองตัวต่อไปมีส้ม เป็นไง
หยุย ข้างนอกหยุยเละเหมือนเยลลี่ที่โดนคนอมมาแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างนานข้างในตรงแกนกลางถึงจะมีความหนึบเหนียว
อืม
แต่อร่อยดี ข้างนอกแทบไม่มีความเปรี้ยวหรือหวาน เหมือนกินกระดาษทิชชู่ เหมือนปะล่ะ
ลองสไป จืดมากอร่อยยังไงอ่ะ
สีม่วงไอ้สีฟ้านี่
เฮ้ยอร่อยจริงๆเหรอ ให้โอกาสสีแดง
ทำไม
ข้างนอกมันจืดมาก
แต่ข้างในอร่อย
ข้างในอร่อยข้างนอกโคตรจืด
สีม่วง นี่ข้างในเป็นงี้ เส้นเดียวตรงกลางข้างใน ที่เคี้ยวได้เยลลี่เหลือแค่นี้
แต่น้ำที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดคือสไปซ์ค่ะมาลองสไปซ์อีกรอบหนึ่ง
ยังจะลองอีกเหรอ
ใช่
แล้วทำไมฉันลอง อืม มันก็อร่อยจริงตรงกลาง ถึงตัวใหญ่แล้วสินะ
ตัวใหญ่ต้องกินทั้งตัว มันติดจานมาก
ติดติดจานเลยนะตอนนี้
ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยหัวขานี่ไงฉันให้สิทธิ์แกเนื่องจากแกเป็นคนทำแกกินก่อน
หมีสไปซ์ยักษ์ใหญ่มากมันจะต้องอร่อยกว่าตัวเล็กแน่ๆ
กัดไม่เข้า
เสียวฟันมาก
อะไรมันหกไปข้างล่างวะ กินไปคนเดียวเลยไหมจะเคี้ยวเอื้องแบบเละเทะน้ำลายไหล
พี่ลองแกลองมันกัดไม่ออก
เสียวฟันมาก
เสียวฟันสุดๆอ่ะเย็นมือมาก
ใช้มีดหั่นไหมเป็นชิ้นเล็กๆ
ไม่ความเท่ในการกินมันต้องกินทั้งตัว
ฉันเท่ไปคนเดียวเลย
ฟันจะหักอะ ไม่เท่ไม่เท่ต้องทำได้ อืม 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 คอขาดอืม
นี่มันมันออกแต่มันออกตรงนี้
เฮ้ยไม่อร่อยอ่ะ
เป็นไง
ยืดมาก
โอเค ปิดคลิปกัน
พี่ ลองกินดูอ่อนเนี่ย
ไม่เอา
จูบปากน้อง
จุบปากบ้าเลยเนาะ
กินเท้าน้อง
มันก็คิดตีนหมีเลย
ระวังฟันหักนะพี่ พี่ฟันหักปะเนี่ยอย่าใช้ฟันหน้ากัน พี่เนี่ยแตก เฮ้ยหาฟันติดพี่ทุกคนหาฟันติด
อ๋ออ๋อ หวานหวาน
มันเป็นเซรามิกไงฟันมันไม่ใช่ฟันกระดูกแบบเราไงทุกคน
แบบเราอะไรเราอะเราอะเซรามิกทั้งคู่เลย ฮะ
มันก็เลยเชื่อมกับน้ำแข็งง่ายไปหน่อยจากที่ลองกินมาทัดว่ารสไหนอร่อยสุด
เอาจริงนะ สัมผัสไม่ได้สักรส
เขาว่าถ้าไม่แช่แข็งอร่อยสุด
ใช่
แต่ตอนที่แบบกำลังอุ้มน้ำสไปซ์กำลังฟินเลย
ใช่
แต่ถ้าแช่มาแล้วอ่ะเขาคิดว่ารสม่วงน้องม่วงอร่อยมาก
แกชอบสีเขียวไม่ใช่หรอ
ใช่ สีเขียวก็
สีส้มแค่ชอบเลย
สีเขียวก็อร่อย
สีส้มได้ปะ
สีส้มไม่อร่อยอืม
สีแดงไงแกชอบสีแดง ลองก่อนลองก่อน
เอาไหม
อ่ะแดงก็อร่อย อ่ะส้มก็อร่อยด้วยอ่ะลองส้มอีกทีหนึ่งมันอร่อย อ่ะฟ้าด้วย
พี่ไม่คิดจะหยุดเลยเหรอ พี่ก็ชอบไม่ชอบสีส้มอ่ะใช่พี่ชอบมากด้วยสีเขียวก็ชอบพี่สีม่วงพี่ก็ชอบสีแดงด้วยแดง ยิ่งหมีตัวใหญ่พี่ยิ่งชอบใช่เลย
มาแล้วมันเหมือนแป้งแป้งเละๆอืม
แต่กินแล้วสดชื่นนะทุกคนแต่แค่ไม่ชอบความเละๆข้างนอกของมันอะ
คือถ้าเกิดมันสามารถนุ่มได้เหมือนเยลลี่ตรงกลางมันอะแล้วเป็นรสชาติแบบเย็นอย่างเงี้ยโอ้โหดี
เนี่ยเดี๋ยวแบะให้ดูทุกคนมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยข้างนอกมันจะเป็นแบบเป็นหยุยๆนิ่มๆแล้วข้างในถึงจะเป็นเจลลี่หนึบหนับอะแล้วถ้าใครชอบกินไอ้พวกแบบนุ่มๆเป็นแบบเหมือนไอติมนุ่มๆมีเจลาตินอะก็
อืม ไอติมที่รู้สึกเหมือนกินทิชชู่เปียก
อืมหยุยๆหน่อยก็น่าจะชอบอันนี้ทุกคน แล้วก็จะได้รู้สึกถึงการกินเจลลี่ไปด้วยเพราะต้นแกนกลางของมันคือเจลลี่เลย
อืมแล้วกินเยลลี่ไปเลยไม่ไม่ฟินกว่าเหรอ
เขาว่าเขาชอบกินเยลลี่ใส่สไปซ์เฉยๆไม่ต้องแช่แข็งอะทุกคนลองดูใครกินแบบแช่กับไม่แช่ทีมใครเป็นทีมไหนคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
เออ แต่มีวิธีหนึ่ง
อืม
ต้องใส่น้ำสไปซ์ให้น้อยลง
หรอ
มันจะไม่อมจนขนาดนี้เว้ยมันจะแค่แบบเป็นเหมือนน้ำซึมเข้าไปในเยลลี่มันจะไม่เละขนาดนี้
เฮ้ยอยากลองหั่นหมี่ยักษ์อะ
แกจะตรวจภายในหมียักษ์เหรอ
ใช่ทุกคนมาตรวจภายในหมี่กัน
หมีท้อง เอาลูกมันออกมา
เหนียวอะเนี่ย
อืม ตับไตไส้พุง
เห็นปะตรงกลางยังเป็นเยลลี่อยู่แต่ข้างนอกทุกคนที่หยุ่ยๆมันคือตรงเนี้ย
ใช่
เนี่ย
ย่าหมีท้อง
เนี่ยตรงนี้ทั้งหมดเลยมันจะหยุ่ยมาก
อืม
เพราะมันเอาโนดน้ำสไปซ์มันแทรกเข้าไปแล้วเว้ย
นี่
มันไปกินเนื้อเจลลี่
คลอดลูกคลอดลูก
อันนี้สนุกแล้วแหละ
หมี่ท้อง พอก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะแล้วอยากให้เรามาหิวดึกกี่โมงแล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยวันนี้ก็หิวดึกไปแล้วสองวันเลยค่ะทุกคนกว่าจะได้กินก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe อาจุมาอุปาด้วยวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
หิวดึกยันเช้า อืม
อันนี้ดึกอีกแล้วพี่
ฮะ
มืดแล้ว
อ๋อที่มีอีกคลิปมึงต่อเลยใช่ไหม
ดึกต่อ เอ้ย ลองดิ
ไม่เป็นไรพี่
Oppa and Ajumma มีเชค มีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชค มีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชค มีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชค มีเชคแค่เชคก็สนุก
Oppa and Ajumma มีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้